สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยพรชัยสาร ตำแหน่งนักเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกประจำศูนย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ Sriburin วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อโรคหัวใจภัยใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้าม วันนี้ขอแนะนำอายุรแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ Sriburin นายแพทย์ณัฐดนัยเกียรติจิรภัทรจะมาให้ความรู้พูดคุยเกี่ยวกับโรคหัวใจในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะอาการใดเป็นสารสัญญาณบ่งบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจบ้างคะ
ครับในกลุ่มอาการของโรคหัวใจนะครับถ้าจะแบ่งเป็นกลุ่มๆก็ ง่ายๆนะครับ5อาการนะครับ
ค่ะ
อาการแรก ที่ชวนสงสัยว่าอาจจะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่ก็คืออาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับส่วนใหญ่อาการเจ็บแน่นหน้าอกจากโรคหัวใจมักจะเจ็บแน่นๆนะครับเหมือนมีของหนักๆนะครับมากดทับอยู่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
กระจายของอาการปวดร้าวไปบริเวณท้องแขนด้านในบริเวณด้านซ้ายบางคนร้าวขึ้นกรามหรือที่ศีรษะนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาการที่บ่งบอกว่าอาจจะมีปัญหาการขาดเลือดของ กล้ามเนื้อหัวใจนะครับเช่นกลุ่มอาการของหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตัน นะครับ อาการที่2นะถ้าเกิดว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับเช่นใจสั่น นะครับมีหัวใจเต้นช้าเกินไป เต้นเร็วหรือเต้นไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมอก็อาจจะเป็นกลุ่มอาการที่มีความผิดปกติของ เขาเรียกว่าทางเดินไฟฟ้าในหัวใจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ใจสั่นวูบหน้ามืดนะครับ อาการที่3นะครับที่อาจจะมาพบปะเราได้บ่อยๆหรือที่เราเคยเจอบ่อยๆก็คืออาการบวมนะครับ คนไข้ที่มาด้วยอาการบวมบริเวณร่างกายใบหน้า แขนขาและก็เท้านะครับอาจจะมีภาวะหัวใจล้มเหลวมีการบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้ายที่ลดลงนะครับเป็นภาวะหัวใจวายหัวใจล้มเหลวซ่อนอยู่ได้นะครับอาการที่4ที่เราเจอบ่อยๆก็คืออาการวูบเป็นลมหมดสติ นะครับคนไข้จะมาด้วยหมดสติไม่รู้สึกตัว นะครับ อาการที่5เป็นกลุ่มอาการของอาการเหนื่อยง่ายนะครับเช่นทำกิจวัตรประจำวันแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากผิดปกตินะครับหายใจไม่คล่องไม่โล่งไม่สะดวกนะครับหรือว่า เวลาไปนอนตอนกลางคืนนะครับนอนอยู่บนเตียงแล้วมีอาการหายใจไม่สะดวกนะครับต้องลุกขึ้นมานั่ง มาหอบตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาจจะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่ซึ่งก็คือกลุ่มอาการของภาวะหัวใจล้มเหลวนั่นเองนะครับซึ่ง กลุ่มอาการต่างๆเหล่านี้ ก็จะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ของอวัยวะต่างๆที่เป็นส่วนประกอบของหัวใจนะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงจะมาพูดคุยกันต่อไปนะครับ
คุณหมอคะแล้วสาเหตุของโรคหัวใจนี่เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
จริงๆแล้วการแบ่งสาเหตุของโรคหัวใจนี้สามารถแบ่งได้หลายลักษณะนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะแบ่งเป็นลักษณะของโรคหัวใจที่พิการแต่กำเนิดนะครับส่วนใหญ่เราก็เจอตั้งแต่ คลอดนะครับหรือว่าตั้งแต่เด็กๆนะครับหรือว่าโรคหัวใจที่เกิดขึ้นมาภายหลังจาก การส่งเสริมของปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดโรคหัวใจเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะครับโรคภาวะน้ำหนักตัวเกินนะครับภาวะบางอย่างเช่นคนไข้สูบบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีผลทั้งหมด ที่จะส่งผลกระทบกับการทำงานของหัวใจนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเราจะแบ่งง่ายๆของโรคหัวใจนะครับคุณหมอจะแบ่งง่ายๆอย่างนี้นะครับตามลักษณะโครงสร้างของหัวใจนะครับ โครงสร้างหัวใจของเราเนี่ยจะมีส่วนประกอบอยู่5อย่างนะครับอันที่1ก็ส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ อันที่2ลิ้นหัวใจ อันที่3หลอดเลือดหัวใจอันที่4เยื่อหุ้มหัวใจ อันที่5ก็เรื่องของการเต้นของหัวใจที่เรียกว่าไฟฟ้าของหัวใจนั่นเองนะครับในกลุ่มของอาการของกล้ามเนื้อหัวใจที่ผิดปกติก็เช่นมีภาวะหัวใจโตผิดปกติกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะครับ หรือ ภาวะการบีบตัวของหัวใจที่มันอ่อนแรงลงนะครับพวกนี้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยง่ายนะครับ เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
สาเหตุอีกอันนึงที่เราพบเจอบ่อยๆก็คือสาเหตุที่เกิดจากหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็เป็นปัญหาในปัจจุบันเลยนะครับก็คือ หลอดเลือดหัวใจที่ตีบหรืออุดตันเกิดจากการที่มีไขมัน มี ลิ่มเลือดไปอุดในหลอดเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เส้นเลือดนั้นอุดตันเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับคนไข้ก็จะมาด้วยอาการเจ็บเค้นหน้าอกนะครับ มีภาวะหัวใจวายหัวใจล้มเหลวได้นะครับ ถัดไปก็เป็นกลุ่มอาการของ โรคลิ้นหัวใจที่ผิดปกตินะครับโดยทั่วไปก็จะมีทั้งลิ้นหัวใจที่รั่วแล้วก็ตีบนะครับการทำงานของลิ้นหัวใจนั้น ไม่เป็นปกติไม่เหมือนเดิมนะครับ คนไข้ก็จะมาด้วยอาการได้หลายแบบ ถ้าเป็นลิ้นหัวใจตีบบางชนิดอาจจะมาด้วยภาวะเป็นลมหน้ามืดหมดสตินะครับบางชนิดอาจจะมาด้วยอาการเหนื่อยหอบง่ายบางชนิดก็จะมาด้วยอาการบวมนำมาก่อน นะครับถัดไปก็เป็นกลุ่มอาการของโรคเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบพวกนี้ถ้าเป็นเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอก คล้ายๆกับกลุ่มอาการของหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ หรือบางคนมีน้ำ ขังอยู่ในช่องเยื่อหุ้มหัวใจนะครับก็น้ำนั้นก็จะมีอาการกดรัดหัวใจทำให้ทำงานไม่สะดวกคนไข้อาจจะมาด้วยอาการเหนื่อยหน้ามืดเป็นลมนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับเป็นกลุ่มอาการของ ที่เรียกว่าการเต้นของหัวใจหรือทางเดินไฟฟ้าของหัวใจนั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะมาด้วยอาการใจสั่นนะครับหัวใจเต้นผิดปกติบางครั้งจะมาด้วยอาการหัวใจเต้นช้าลงหรือเต้นเร็วผิดจังหวะหรือบางครั้งเนี่ยก็เต้นไม่สม่ำเสมอนะครับซึ่งการตรวจวินิจฉัยก็ต้องใช้เครื่องมือหลายๆอย่างในการเข้าไปตรวจนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ นะครับผม
ค่ะ อาจารย์คะแล้วการตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจนี้มีวิธีตรวจอะไรบ้างอะคะอาจารย์
การตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราคิดถึงว่าสาเหตุของความผิดปกตินั้นเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว หลักๆการตรวจเบื้องต้นเกี่ยวกับหัวใจนะครับก็จะมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ นะครับเพื่อที่จะประเมินความผิดปกติเบื้องต้นนะครับ ของอวัยวะของโครงสร้างของหัวใจว่ามีความผิดปกติอะไรบ้างนะครับเป็นการตรวจ ดูจังหวะการเต้นหัวใจนะครับดูลักษณะความผิดปกติว่ามีการหนาตัวขึ้นมีห้องหัวใจโตไหมหรือว่ามีลักษณะความผิดปกติที่เหมือนการขาดเลือด
ค่ะ
ของกล้ามเนื้อหัวใจหรือเปล่านะครับถ้าลงลึกไปกว่านั้นในกรณีที่เราเจอคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติเราสงสัยว่าอาจจะมีโครงสร้างบางส่วนของหัวใจมันผิดปกติ
ค่ะ
ก็จะต้องทำการตรวจเพิ่มเติมโดยการตรวจคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับก็
ค่ะ
เราเรียกว่า Echocardiography นะครับโดยหลักการแล้วมันก็จะคล้ายๆเหมือนกับอัลตราซาวด์นั่นเองนะครับเพื่อที่จะมองหาความผิดปกติในโครงสร้างของหัวใจ
ค่ะ
ตามที่ได้กล่าวไปแล้ว 5 อย่างเนาะกล้ามเนื้อหัวใจลิ้นหัวใจเส้นเลือดหัวใจเยื่อหุ้มหัวใจนะครับแล้วก็รวมไปถึง ไฟฟ้าในหัวใจนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นกลุ่มที่มันเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจหรือไฟฟ้าของหัวใจเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมนอกจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วเนี่ยเราก็จะมีเครื่องตรวจจับ บันทึกสัญญาณการเต้นของหัวใจชนิดต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อาจจะติด 18 ชั่วโมงหรือบางครั้งอาจจะติดนานกว่านั้นหรือบางครั้งก็จะติดประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะตรวจหาสาเหตุ ว่ามีจังหวะของหัวใจที่มันเต้นผิดปกติและทำให้เกิดอาการผิดปกติของไข้หรือเปล่านะครับ ส่วนสำหรับ ในส่วนของ ในภาวะบางอย่างเช่นคนไข้ที่มีภาวะเจ็บเค้นหน้าอกเราสงสัยว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจเราก็จะมีการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมเช่น การตรวจสมรรถภาพหัวใจที่เราเรียกว่าการเดินสายพานนะครับคนไข้จะไปเดินอยู่บนลู่แล้วก็คล้ายๆกับออกกำลังกายนะครับแล้วเราก็จะ ตรวจ ความผิดปกติ เช็คสัญญาณชีพการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหัวใจระหว่างที่คนไข้เดินบนสายพานนะครับซึ่งถ้าตรวจพบความผิดปกติ ก็ ถือว่าเรา อาจจะมีความผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจซ่อนอยู่นะครับแต่อันนี้คือการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นนะครับถ้าผลการตรวจเดินสายพานผิดปกติเนี่ยเราก็จะแนะนำตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับที่เราเรียกว่าการสวนดูหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็เป็นการใส่สายสวน เข้าไปตามหลอดเลือดอาจจะเป็นที่ข้อมือหรือว่าหลอดเลือดบริเวณขาหนีบนะครับแล้วก็ตรวจเข้าไปดูหลอดเลือดหัวใจว่าพบการตีบตันของเส้นเลือดหรือไม่นะครับในบางรายที่ตรวจพบการตีบของหลอดเลือดนะครับปริมาณ เยอะนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาขยายหลอดเลือดเช่นการบอลลูนการใส่ขดลวดนะครับ
ค่ะ
หรือทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่เป็นเยอะมากไม่สามารถที่จะขยายหลอดเลือดด้วยบอลลูนหรือขดลวดได้ก็อาจจะต้องพิจารณาปรึกษาศัลยแพทย์ศัลยกรรมทรวงอกนะครับ เพื่อทำการผ่าตัด บายพาสหลอดเลือดหัวใจต่อไป นะครับอันนี้ก็คือหลักๆของ วิธีการตรวจวินิจฉัย
ค่ะ
โรคหัวใจต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าขึ้นอยู่กับว่าเราสงสัยว่าส่วนที่ผิดปกตินั้นมันเกิดจากส่วนไหนของหัวใจกันแน่นะครับผม
ค่ะ คุณหมอคะโรคหัวใจเนี่ยมีวิธีการรักษาแบบใดบ้างคะ
ครับการรักษาโรคหัวใจนั้นมีหลายรูปแบบมากนะครับขึ้นอยู่กับภาวะความผิดปกติของหัวใจของคนไข้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปถ้าไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็ให้การรักษาด้วยการให้ยานะครับเช่น เป็นลิ้นหัวใจรั่วนิดๆหน่อยๆนะครับมีความผิดปกติเล็กน้อยอาจจะใช้ยาเข้าไป ปรับแล้วก็รักษาให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่ในรายที่ผิดปกติเยอะ ก็อาจจะต้องอาศัย การผ่าตัด นะครับ หรือ ในกรณีที่เราสงสัย เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับถ้าไม่มากตรวจเจอแล้วมีการตีบไม่เยอะก็ ให้การรักษาด้วยยานะครับให้คนไข้แนะนำการออกกำลังกายควบคุมปัจจัยเสี่ยงลดการสูบบุหรี่ลดแอลกอฮอล์ลดอาหารพวกหวานพวกไขมันนะครับร่วมกับการรับประทานยาก็สามารถช่วยรักษาในส่วนตรงนี้ได้นะครับแต่ในกรณีที่เป็นเยอะรุนแรงมีการตีบตันของหลอดเลือดเยอะ อย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับบางรายอาจจะต้องทำการสวนดูเส้นเลือดหัวใจแล้วก็ขยายหลอดเลือดหัวใจ นะครับด้วยการทำบอลลูนหรือใส่ขดลวดนะครับในรายที่ตีบหลายเส้นหลายจุดทำบอลลูนขยายไม่ได้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอผ่าตัดนะครับเพื่อที่จะทำบายพาสเส้นเลือดนะครับ ในกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่มีหัวใจเต้นผิดปกติถ้าไม่รุนแรงมากนะครับเราก็รักษาควบคุมด้วยการให้ยาเข้าไปปรับการเต้นหัวใจให้สม่ำเสมอขึ้นนะครับบางรายที่มีหัวใจเต้นเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป โดยเฉพาะกลุ่มที่มันเต้นเร็วเกินไปบางครั้งเราก็มีการรักษาที่เรียกว่าการ จี้ไฟฟ้าหัวใจนะครับเป็นการใส่สายเข้าไปแล้วก็ตรวจดูว่ามีการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติออกมาจากหัวใจจุดไหนนะครับแล้วก็ใช้คลื่นวิทยุความร้อนเข้าไปจี้ทำลายจุดที่มันปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติออกมานะครับคนไข้ก็จะ ดีขึ้นนะครับก็หัวใจก็ที่เคยเต้นเร็วที่เต้นผิดปกติก็จะกลับมาเต้นปกติดีขึ้นนะครับโดยที่ถ้าสำเร็จก็คือไม่ต้องกินยาอีกเลยนะครับ หรือในกลุ่มที่มีหัวใจเต้นช้าผิดปกตินะครับก็มีการ ใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจนะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าหัวใจออกมานะครับทำให้หัวใจของคนไข้เนี่ยกลับมาเต้นสม่ำเสมอและก็เร็วพอที่จะสามารถ ทำให้หัวใจเนี่ย สูบฉีดโลหิตนะครับแล้วก็เลือดแล้วก็ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายให้เพียงพอนะครับเราเรียกว่าการใส่เครื่อง กระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ ที่เรียกว่า pacemaker นั่นเองนะครับจริงๆแล้วยังมีอุปกรณ์อีกหลายๆอย่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีอาการผิดปกติก็แนะนำว่าควรจะต้องมาตรวจเพิ่มเติมแล้วก็ปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะวางแผนแล้วก็ตัดสินใจที่จะ วางแผนการรักษาที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละคนต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของคร่าวๆนะครับของการรักษาโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ไหมคะ
จริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังสามารถทำได้ในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็น โรคหัวใจขาดเลือดโรคหัวใจล้มเหลวนะครับแต่ว่าต้อง มีวิธีการ ที่เหมาะสมนะครับยกเว้นในกรณีที่ยังเป็น โรคใหม่ๆนะครับโดยทั่วไปเราจะแนะนำให้งดออกกำลังกายชั่วคราวนะครับแต่ว่าเมื่อรักษาในระดับที่คนไข้เริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเช่นถ้าเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวตอนนี้คุมได้ดีคนไข้ไม่เหนื่อยไม่หอบไม่มีภาวะบวมน้ำแล้วก็สามารถเริ่มออกกำลังกายได้นะครับคนไข้โรคหัวใจขาดเลือดก็เหมือนกันบางครั้งหลังผ่าตัด ทำบายพาสหลอดเลือดหัวใจหรือหลังทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจเราจะแนะนำให้งดออกกำลังกาย ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เริ่มออกกำลังกายน้อยๆได้นะครับโดยการออกกำลังกายเนี่ยจะแนะนำเป็นลักษณะของ แอโรบิกเอ็กซ์ไซส์หรือว่าแบบ cardio ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทุกหลายๆส่วนนะครับ อย่างน้อยนะครับ เป็นเวลาอย่างน้อย30นาทีนะครับ แล้วก็ ในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยควรจะทำต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อยสัก3วันเป็นอย่างน้อยนะครับหรือว่าอาจจะทำเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าควรจะค่อยๆเพิ่มความแรงของการออกกำลังกายนะครับโดยทั่วไปเราแนะนำว่าภายใน 4-6 สัปดาห์แรกนะครับหลังจากที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเราจะให้ออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับ มีวิธียังไงที่จะดูว่ามันเบาๆก็คือเราเทียบชีพจรของคนไข้นะครับขณะที่เขาอยู่เฉยๆสมมุติตอนนี้ชีพจรขณะที่เขาอยู่เฉยๆพักอยู่ หัวใจเต้นประมาณสัก 60-70 ครั้งต่อนาทีนะครับเราก็ช่วงที่ออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ควรให้อัตราการเต้นหัวใจเพิ่มขึ้นไปเกินกว่า30 ครั้งจาก ตั้งต้นของเขาสมมติตั้งต้นของเขาประมาณ60 ครั้งนะครับการออกกำลังกาย ระดับความรุนแรงก็คือไม่ควรจะทำให้อัตราชีพจรเกินขึ้นไปมากกว่า90 ครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ประมาณ4 สัปดาห์ผ่านไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แนะนำให้คนไข้เพิ่มความแรงของการออกกำลังกายนะครับจากเดิมเพิ่มไปเป็นสัปดาห์ละประมาณสัก10 นาทีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงระยะ6 สัปดาห์ก็สามารถเพิ่มอัตราการเต้นหัวใจขึ้นไปได้อีกนะครับโดยทั่วไปเราก็จะมีวิธีคำนวณนะครับเอา220ลบอายุคนไข้นะครับถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบปานกลางก็คือ220ลบอายุคนไข้นะครับแล้วก็คิดเป็นประมาณ 50-70% ของตัวเลขดังกล่าวนะครับไม่ให้อัตราการเต้นหัวใจเกินนี้นะครับ แล้วก็พอพ้น 10-12 สัปดาห์ไปแล้วคนไข้สามารถที่จะออกกำลังกายเยอะขึ้นได้นะครับ โดยสามารถให้เพิ่มอัตราการเต้นหัวใจไปที่ประมาณ 70-85% นะครับจากตัวเลขของ220ลบอายุของคนไข้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เสมอไปนะครับคนไข้โรคหัวใจบางกลุ่ม ก็ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายนะครับเช่น กลุ่มอาการของภาวะลิ้นหัวใจตีบหรืออุดกั้นอุดตัน ถ้ายังไม่ได้แก้ไขนะครับยังไม่ได้ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจอะไรพวกนี้เราก็จะให้แนะนำงดการออกกำลังกาย
ค่ะ
โดยเฉพาะการออกกำลังกายชนิดที่ต้องมีการเบ่งหรือกั้นหรือ หยุดหายใจ
ค่ะ
นะครับเราไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้คนไข้วูบเป็นลมหมดสติได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นการกล่าวในภาพรวมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการออกกำลังกายในคนไข้หัวใจแต่ละกลุ่มอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็ถ้ามีปัญหายังไงควรจะต้องมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะวางแผนการดำเนินชีวิตการออกกำลังกายอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณหมอได้กล่าวไปนั้นอาจจะเป็นลักษณะของคร่าวๆนะครับแต่มีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับก็เหมือนคนไข้ทั่วไปคนไข้โรคหัวใจก็เหมือนกันนะครับ1จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็แนะนำว่าจะต้องยืด เส้นยืดสายคล้ายๆกับ วอร์มร่างกายก่อนประมาณ 5-10 นาทีนะครับหลังจากนั้นถึงจะเริ่มออกกำลังกายจนถึงระดับที่เราคิดว่าโอเคละเราเหนื่อยเราไม่ไหวเราก็หยุดหลังจากนั้นก็ต้องมี การ ลดระดับความแรงของการออกกำลังกายที่เรียกว่าคูลดาวน์นั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆหยุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ก่อนที่จะออกกำลังกายในคนไข้หัวใจเนี่ยเราจะแนะนำว่าควรจะเว้นระยะการออกกำลังกายห่างจากมื้ออาหารเนี่ยอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง นะครับ คนไข้ที่ป่วยเป็นไข้ไม่สบายควรอดออกกำลังกายไปก่อนนะครับหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอพวกนี้ก็ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายนะครับรอพักฟื้นหายดีจากไข้จากอาการป่วยไม่สบายแล้วถึงจะแนะนำให้กลับไปออกกำลังกายตามปกตินะครับผม
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจ สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาในรายการได้เลยนะคะ ทางทีมงานและคุณหมอจะทยอยตอบข้อซักถามให้กับทุกท่าน หรือท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากซักถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามารับคำแนะนำได้ที่ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ทางคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านยินดีให้บริการค่ะ ท้ายที่สุดนี้คุณหมอมีอะไรแนะนำให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ผู้ที่สนใจที่รับฟังในรายการนี้บ้างคะ
ครับก็ภัยของโรคหัวใจนั้นนะครับไม่ไกลตัวเรานะครับ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับสำรวจบุคคลรอบข้างตัวเอง รวมทั้งตัวเองด้วยนะครับขอให้ออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอนะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง บางอย่างที่ จะเป็น จุดที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อโรคหัวใจเช่นการสูบบุหรี่แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ฝากสำรวจตัวเองนะครับหากมีอาการผิดปกติเช่นเจ็บอกใจสั่นหน้ามืดวูบเป็นลมหมดสติหรือเหนื่อยง่ายผิดปกตินะครับควรจะรีบเข้ามาตรวจเช็คสุขภาพนะครับเพื่อตรวจ หาว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจหรือเปล่านะครับศูนย์หัวใจโรงพยาบาล Sriburin ของเรานะครับยินดีให้บริการ ทุกท่านนะครับด้วยความยินดีนะครับผม
ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณคุณหมอณัฐดนัยเกียรติจิรภัทรอายุรแพทย์โรคหัวใจที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ